Hang out, let's go.
ตัวช่วยนักเดินทาง เครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้เป็นวิทยุสื่อสารฟรี ตัวช่วยสำหรับนักเดินทางที่ทำการติดตั้งแอปของโทรศัพท์มือถือในระบบ Android เอาไว้เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกันแทนวิทยุสื่อสาร ซึ่งใน Play Store ก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันหลายแอป ในที่นี้จะขอแนะนำแอปที่ชื่อว่า เครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ ซึ่งสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกันได้ผ่านทางบลูทูธโดยไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือ แอปนี้จะช่วยเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของเราให้กลายเป็นวิทยุสื่อสารและสามารถใช้งานได้ฟรีแบบมีโฆษณาคั่น แอปเครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์นี้เหมาะสำหรับใช้สำหรับการสื่อสารกันในครอบครัวหรือระหว่างเพื่อนอย่างเช่นเวลาที่ไปตั้งแคมป์ วิธีการดาวน์โหลดแอป เครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ วิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปนี้ให้เข้าที่ Play Store แล้วพิมพ์ค้นหาแอปด้วยคำว่า เครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ แล้วให้เลื่อนหาแอปนี้ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปวิทยุสื่อสารอยู่ในวงกลมสีส้มเหลืองและขอบรอบเป็นสีคราม ให้ทำการติดตั้งแอป โดยที่เราควรทำการติดตั้งแอปเอาไว้ล่วงหน้าในขณะที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือมีสัญญาณ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อได้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วให้ทำการเปิดแอป เมื่อเปิดแอปเข้ามาจะมีข้อมูลที่แจ้งให้ทำการเปิดระบบที่เกี่ยวข้อง กดปุ่ม Grant Permission เมื่อระบบขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งให้ทำการอนุญาต เมื่อระบบขออนุญาตบันทึกเสียงให้ทำการอนุญาต เมื่อระบบขออนุญาตเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงให้ทำการอนุญาต เมื่อเข้ามาแล้วแอปจะแจ้งชื่อเครื่องของเราให้ทราบ ให้กดปุ่ม Start Now ก็จะเป็นการเตรียมพร้อมที่จะใช้งาน วิธีการใช้งานแอป เครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ เปิดแอป เครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ กดปุ่ม Single Call กดปุ่ม สแกน เพื่อค้นหามือถือเครื่องที่จะทำการเชื่อมต่อ โดยเครื่องที่จะเชื่อมต่อก็จะต้องทำการลงแอปนี้ไว้แล้ว และทำการกดปุ่ม สแกน ด้วยเช่นกัน เมื่อเชื่อมต่อกันได้แล้วก็จะเห็นชื่อของเครื่องมือถือที่เราจะทำการติดต่อกันแสดงขึ้นมา เวลาที่จะพูดวิทยุสื่อสารก็ให้กดปุ่ม Push ปุ่มใหญ่ที่อยู่ตรงกลางค้างเอาไว้แล้วพูด ซึ่งก็จะมีลักษณะเหมือนการใช้งานวิทยุสื่อสารจริง ตัวอย่างการเชื่อมต่อกันระหว่างมือถือสองเครื่อง ตัวอย่างการเชื่อมต่อกันระหว่างมือถือทั้งสองเครื่อง ให้ทำการเปิดแอปเครื่องส่งรับวิทยุออฟไลน์ขึ้นมา กดปุ่ม Single Call แล้วให้ทำการสแกนหากันทั้งสองเครื่อง เมื่อสแกนหากันจนสามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็จะสามารถสื่อสารกันได้ทันที โดยเวลาใช้งานให้กดที่ปุ่ม Push เพื่อทำการพูดติดต่อกันในลักษณะเดียวกันกับการใช้วิทยุสื่อสาร โดยจะต้องรอให้ฝ่ายที่กำลังพูดมานั้นพูดจนจบข้อความซะก่อนเราถึงจะสามารถกดปุ่ม Push เพื่อทำการพูดโต้ตอบกลับไปได้ ในแอปนี้นอกจากจะสามารถใช้สื่อสารกันได้ในลักษณะของวิทยุสื่อสารแล้วก็จะมีเข็มทิศดิจิตอลมาให้ใช้งานอีกด้วย ขอขอบพระคุณในการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ